ค่ะก็เพิ่งมาเป็นลูกค้าที่นี่ได้สองปีนะคะก็แต่ละวันทำงานค่อนข้างยุ่งมากก็แต่ว่าเวลามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับกรมธรรม์ของตัวเองเนี่ยก็มักจะโทรหา call center หนึ่งสามเจ็ดสาม รู้สึกประทับใจมากนะคะเพราะว่าไม่ต้องถือสายรอนานพนักงานก็รับสายเร็วแล้วก็พูดจาให้บริการดีมากค่ะแล้วก็ ยังให้ข้อมูลได้ถูกต้องตรงประเด็นตามที่ฉัน สงสัยนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือว่าพนักงานยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้ก็จะติดต่อกลับมาที่หลังเพื่อแจ้งให้เราทราบทุกเมื่อค่ะก็รู้สึกดีจริงๆแล้วก็ประทับใจมากค่ะ